อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรถดีที่คนไทยหลายคนไม่รู้จัก และเพราะอะไรผมกับเพื่อนหลายคนถึงชอบรถคันนี้มากๆนะครับกับ GPX CR5 ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผมรู้จักกับรุ่นน้องผมคนหนึ่งนะครับที่ขับ GPX CR5 นะครับก็คือแกซื้อตั้งแต่ตอนมันออกใหม่ๆเลยนะครับจนถึงตอนนี้แกก็ยังเอามาขับอยู่นะครับแล้ววันก่อนเนี่ยผมก็ไปเจอแกที่ทำงาน ซึ่งผมกับเพื่อนหลายคนเนี่ยชอบรถแบบมีเกียร์อยู่แล้วนะครับแต่จะเล่นไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สองร้อย ซีซี เนาะมาเห็นรถคันนี้ก็เลยแบบดูสะดุดตานะครับแต่ผมกับเพื่อนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วเพราะว่า GPX CR5 เนี่ยนะครับมันเป็นรถของแบรนด์ไทยนะครับค่ายไทยเลย สองร้อย ซีซี ที่ตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวด้วยราคาที่เร้าใจมากคือ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับขึ้นอยู่กับ dealer นะบาง dealer ก็จะประมาณ หกหมื่น นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ซึ่งราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับเป็นราคามือสองนะครับแต่ถ้าเป็นราคามือหนึ่งเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับแก้ไขนิดนึงนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยราคามือสองนะครับเมื่อหลายปีก่อน ถ้าตอนนี้เนี่ยใครซื้อมือสองเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สองหมื่น น่าจะไม่เกินนี้นะครับอ่ะข้อแรกมาดูเลยข้อดีเป็นมันมันมันเป็นยังไง อย่างแรกนะครับต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นรถแบรนด์ไทยนะเขาออกแบบมาสวยมากอย่างแรกดูที่ท่อครับคือท่อแม่งโคตรใหญ่อะท่อเหมือนตัวแบบ ห้าร้อย ซีซีอะท่อแม่งใหญ่ชิบหายเลยคือท่อใหญ่มากนะและในส่วนของการออกแบบเบาะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันเอาเบาะของ ห้าร้อย เอ็กซ์ มานะครับคือแบบมันเป็นเบาะตอนเดียวนะครับคือมันเป็นเป็นเป็นเบาะตอนเดียวเนาะเห็นได้เลยว่าเป็นเบาะตอนเดียวคือนั่งสบายมากคนขับก็นั่งสบายคนซ้อนก็สบายเพราะเพราะเพราะว่ามันเป็นเบาะตอนเดียวนะครับในส่วนของแฮนด์จะเป็นแบบ naked นะครับ naked hand อย่างนี้เลยแล้วก็เป็นแบบเป็นไฟหน้าแบบไฟไฟเดี่ยวนะครับซึ่งผมชอบมากในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ก็ตีเป็น สองร้อย ซีซี นะครับเป็น เอส โอ เอช ซี นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับตัวจ่ายน้ำมันเป็นคาร์บูเรเตอร์นะฮะตามสเปคที่เขาบอกมาเนี่ยมันมันรองรับน้ำมันเอ่อเก้าห้าเก้าหนึ่งได้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อดีนะครับข้อดีเนี่ยผมจำได้ตอนมันเปิดตัวเนี่ยมันเป็นที่ฮือฮาเพราะตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่ทำรถ naked ออกมาในขนาด สองร้อย ซีซี นะครับราคา หกหมื่น กว่าบาทเนี่ยตอนนั้นถือว่าถูกมากนะถูกถูกมากนะครับกับสเปครูปทรงแบบนี้เนี่ยดูบึกบึนเนี่ยและต้องบอกว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าเพื่อนผมสมัยเรียนมหาลัยหลายคนเนี่ยเขาก็ซื้อคันนี้กันเพราะมันประหยัดไงเพราะตอนนั้นรถราคาไม่เกินแสนอะได้คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับต้องบอกว่าตอนนั้นเคยลองขับของเพื่อนครั้งหนึ่งและก็มาลองขับของน้องที่ทำงานอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ข้อดีนะครับข้อดีเลยเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะถือว่าขับได้ไกลพอสมควร และในส่วนหน้าปัดนะครับจะเป็นแบบเอ่อกึ่งดิจิตอลนะครับก็คือวัดรอบเนี่ยจะเป็นเข็มนะครับแต่จะมีเลขบอกเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ของรถไทยนะเวลานั้นในส่วนของแฮนด์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำออกมาดีนะเป็นแฮนด์สีเงินดูสวยแบบดูพรีเมียมอ่ะดูคล้ายกับเบเนลี่นะครับดูคล้ายกันเลยแล้วก็ บอกตรงว่ามันเป็นรถ naked สองร้อยซีซีที่ประหยัดมากตอนนั้น หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมกับเพื่อนหลายคนคิดตรงกันก็คือรูปทรงเนี่ยมันดีความสูงโอเคน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะครับแต่ข้อเสียก็คือเวลาขับความเร็วเนี่ยเหมือนความเร็วที่ผมกับเพื่อนลองเค้นได้นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าคือรถสองร้อยซีซีเนี่ยคันนี้เนี่ยผมเค้นได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไม่เกินนี้แล้วเวลาขับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะมีอาการสั่น สั่นก็คือมันเป็นรถมันคือมันก็เป็นธรรมดาเพราะว่าตัวรถเนี่ยนะครับมันเป็นเอ่อ เครื่องยนต์แบบคาร์บูเรเตอร์เนาะแล้วก็ถ้าเวลาขับแช่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยรู้สึกมันจะมีอาการสั่นที่แฮนด์นะครับอันนี้เป็นข้อเสียอีกข้อเสียหนึ่งก็คือรู้สึกว่าโช้คหลังเนี่ยมันจะกระด้างไปหน่อยถ้าเทียบกับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยรู้สึกว่าตัว ซี อาร์ ไฟว์ เนี่ยนะครับโช้คหลังจะไม่ค่อยนุ่มนวลเท่าไหร่นะครับคนซ้อนก็บ่นนะครับคนขับก็บ่นเหมือนกันแต่ก็พอขับได้นะครับหรือบางคนเนี่ยบางคนก็เอาไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนโช้คอะไปเอาตัวของ ซี บี อาร์ มาเทียบใส่อย่างเงี้ยนะฮะ และอีกข้อข้อเสียหนึ่งก็คืออะไหล่คือตามอู่ข้างนอกเนี่ยนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยตามอู่ข้างนอกเนี่ยอะไหล่จะหายากต้องเอาอะไหล่ของ Sonic Phantom ซี บี อาร์ มานะครับ <laughs> มาทำการยำกันนะครับเพราะว่าข้อเสียคือถ้าไม่เข้าศูนย์เนี่ยบางร้านเอาไปแล้วเขาไม่รับซ่อมนะเพราะว่าไม่มีอะไหล่นะครับอันนี้เป็นข้อเสียเดียว ส่วนข้อดีก็มีนะครับอย่างแรกประหยัดนะฮะหกหมื่นกว่าบาทเนาะมือสองก็ สามหมื่น สองหมื่น นะครับที่สำคัญไม่หายครับเพราะว่ามันไม่ใช่รถตลาดเหมือนรถ Honda ไม่หายแน่นอนนะครับประหยัดแล้วก็ข้อดีคือเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับแล้วก็เติม เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า ได้เบาะแบบตอนเดียวนั่งสบายแน่นอนรูปทรงเนี่ยดูเตะตามากนะครับไฟหน้านี่คล้าย อี อาร์ หก เอ็น เลยเนี่ยไฟหน้านี่คล้าย อี อาร์ หก เอ็น นะครับ แล้วก็การขับทางไกลเนี่ยต้องบอกว่าถ้าตัดปัญหาเรื่องอะไหล่หายากเนี่ยมันเป็นรถที่ดีนะเพราะว่า ผมกับเพื่อนหลายคนสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยก็ขับคันนี้นั่นแหละคือผมยืมเขาขับนะครับผมไม่ได้ซื้อมาแล้วเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนลองขับออกทริปก็ถือว่าโอเคนะขับขึ้นเขาลงเขาโอเคเพราะว่ามันน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมเนาะน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยสี่สิบแต่ว่าจะมีข้อเสียคือถ้าโซ่กับสเตอร์ที่ติดกับรถตัวเดิมเนี่ยขับแล้วจะมีเสียงดังหน่อย ก็เอาไปแก้ด้วยการไปเอาเอาไปเปลี่ยนยี่ห้อที่มันดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งโดยรวมเนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็ชอบนะครับเพราะมันเป็นแบรนด์ไทยเนาะสนับสนุนของคนไทยนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือรถสองร้อยซีซีเนี่ยเป็นการระบายความร้อนนะครับเอ่อด้วยอากาศนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศเนาะจริงๆเนี่ยเหมือนรู้สึกจะเป็นถ้าเป็นฟังก์ชันตัว สองพันสิบเจ็ด เหมือนจะเป็นหัวฉีดนะถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแรกๆที่ออกมาประมาณ เอ่อก่อนหน้า สองพันสิบเจ็ด อ่ะมันจะเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศครับซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆรถสองร้อยซีซีเนี่ยมันควรจะมีหม้อน้ำซะหน่อย <laughs> มันควรจะมีหม้อน้ำซะหน่อยอ่ะเพราะว่ามันกำลังซีซีมันก็สูงอยู่นะจริงๆควรจะมีหม้อน้ำนะครับแต่ก็เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศเนาะก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะฮะอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบการออกแบบนะครับเห็นได้เลยว่าเวลาเรานั่งค่อมเนี่ยนะครับขาเราเนี่ยมันจะแนบไปกับตัวรถเลยเห็นไหมครับมันจะแนบไปกับตัวรถเลยมันจะโค้ง คือโค้งไปกับตัวรถแบบนี้นะโค้งแบบนี้เลยก็ผมชอบนะครับโดยรวมเนี่ยคือชอบประหยัดนะฮะราคาถูกนะครับถึงจะมีข้อเสียเรื่องหาอะไหล่มาเทียบได้บ้างก็โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเอาไว้ขับในเมืองนะครับขับออกทริปนะครับใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่ามันดีเพราะว่ามันเป็นรถน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม เครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับทรง naked ด้วยนะครับ อ่าก็ถือว่าขับในชีวิตประจำวันขับในเมืองเนี่ยดีมากเพราะว่ารุ่นน้องผมที่ยังขับเนี่ยแกก็ยังไม่ขายคันนี้นะแกก็ยังขับอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เอาละเพียงเท่านี้นะครับเล่าสู่กันฟังกับรถ GPX CR5 ถ้าใครเคยขับหรือเคยแก้ปัญหาไงก็มาแชร์ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ